วันนี้แล้วได้เฮดังๆ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
กับเงินหมื่นถูกไหม
โอ้นี่
เออ
วันนี้ที่รอคอย
แล้วในโซเชียลนี่กระหึ่มนะตอนนี้โพสต์ใหญ่เลยไม่รู้ว่าอวดหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> ว่าฉันได้แล้วหนึ่งหมื่น
ได้แล้วได้แล้วเออค่ะ
บาทเออนะยินดีด้วยนะครับเดี๋ยว เก้าโมงเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีก็จะเริ่มกดปุ่มอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยในกลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในหมู่บ้านตาดตรวนที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคือนี่นั่งกันเป็นแถวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีจุดสนใจอยู่ที่โทรศัพท์มือถือแบบนี้ไม่ได้เกรงเลขอะไรกันละค่ะแต่ว่ากำลังให้ลูกหลานช่วยกันตรวจเช็คหน่อยซิสิทธิ
เออ
ค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเพราะกังวลกลัวว่าชื่อเนี่ยจะตกหล่นจนพลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่จะได้ใช้กันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่คราวนี้พอเห็นชื่อในระบบซึ่งแจ้งวันรับโอนเงินเขาบอกว่าได้วันที่ ยี่สิบหก กันยายนอ่ะเห็นแล้ว
อ๋อตามคิวตัวเองนะ
อ่ะตามคิวตามคิวอาจ
อ
อ่า
จะตามอ่าเลข
า
เลข
ตัวสุดท้ายของ
อืม
ยิ้มกว้าง
เลขบัตรประชาชน ฟัง
ยิ้มกว้างเลย
อ่ะอย่างน้อยก็ได้เห็นชื่อแล้วล่ะว่าชื่อเรามีอยู่นะคะที่
นะ
ครับ
จะได้ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก ก็คือในวันพรุ่งนี้นะยิ้มกว้างเลยรอคอยมาหลายเดือนแล้วค่ะ
อา ดีใจค่ะ ดีใจสุดๆ
และที่สำคัญดีใจสุดๆเลยนะเมื่อเงินก้อนนี้เนี่ยให้เป็นเงินสดไม่ได้ให้ผ่านระบบดิจิทัลเหมือนก่อนหน้านี้ที่มีเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรมากมายเลยแต่ขณะเดียวกันก็มีข้อกังวลกลัวว่าของจะแพงเพิ่มอีกนะคะก็อยากให้รัฐบาลช่วยดูแลควบคุมราคาสินค้าไม่ให้เพิ่มไปมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
อาตรวจสอบแล้วเมื่อกี้บอกว่าเงินเข้าวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบหกค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจดิ
อืมตั้งใจวางแผน
<laughs> รอลุ้นอยู่ ก็เนาะภาระเยอะแยะลูกหลาน ทุกอย่างเลยเนาะขึ้นทุกวันขึ้น เนี่ยกล้วยนี่หวีนิดเดียวสามสิบสามห้าเนี่ยแพงขึ้นก็ต้องทำใจอะไม่รู้จะทำไงเนี่ย เรามันก็ต้องซื้อต้องใช้อะรัฐบาล เพราะว่าคน รากหญ้าอย่างเราเนี่ยมันลำบาก เงินหมื่นสองหมื่นมัน มันก็ไม่เยอะเนาะแต่ถ้าได้มามันก็ช่วยบ้าง
เอาไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันต่อครับก็มองว่าการที่รัฐบาลแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนแล้วก็ยิ่งให้เป็นเงินสดแบบนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในการใช้จ่ายสะดวกยิ่งขึ้นครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยคนน่าจะรัดเข็มขัด
อืม
ไม่ค่อยใช้จ่ายกันสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
อืม
ทุกคนก็ได้มีแรงซื้อซื้อของกัน แม่ค้าก็ได้มีเงินก้อนนี้ไปทำทุนต่อ เศรษฐกิจก็จะเริ่มดีขึ้น
เป็นมุมมองของแม่ค้าที่บอกว่าพอมีคนมาใช้จ่ายเยอะขึ้นตัวเองก็มีทุนไปซื้อสินค้ามาขายเศรษฐกิจฐานรากก็จะขยายตัวซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกดปุ่มสตาร์ทการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางตามกำหนดคือ
ทุกคนก็
เก้าโมงเช้าวันนี้ก็จะมีพิธีอย่างเป็นทางการนะวันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็จะเอาไปใช้จ่ายไปซื้อของสภาพเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือคุณผู้ชมได้แน่แล้วล่ะ
ค่ะ
นะ
คอมเมนต์มาใหญ่เลยบอกได้แล้วได้แล้วดีใจจังเลย
โอ
มีแผนจะไปซื้อนั่นนู่นนี่นะคะ
้ ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละคือเงินนี้อาจจะต้องใช้จ่ายที่จำเป็นนะ
ไม่เดี๋ยวต้อง
อืม
นะคะ
ดูด้วยว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นตัวเลขเศรษฐกิจได้ตามที่รัฐคาดหวังมากน้อยแค่ไหนยังไง
อืม
เออ
นะคะ
ค่ะ
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากถึงผู้พิการหน่อยนะครับมีข้อมูลมาจากอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยคือวันนี้เป็นวันที่คนพิการจะได้ครบหมดเลยทั้งหมดใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมมีตัวเลขคนพิการเนี่ยที่มีข้อมูลไม่สมบูรณ์ในระบบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าหมื่นสามพัน กว่าคนน่ะ
เยอะนะเนี่ย
ที่จะไม่ได้เงินด้วยนะคุณต้องไปทำให้เรียบร้อยนะครับฝากไปถึงผู้พิการด้วยนะครับถามว่า
ค่ะ
เก้าหมื่น กว่าคนที่ข้อมูลของท่านไม่เรียบร้อยแล้วเงินจะไม่โอนเข้าบัญชีท่านเนี่ยมาจากอะไรบัตรผู้พิการหมดอายุ
ค่ะ
อืม
ข้อมูลไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีช่องทางการจ่ายเงินรีบติดต่อเลยนะครับ
ยังมีเวลาค่ะ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ